สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาสอน intro เพลง บุษบาของเมนทอลนะครับ เพลงนี้เล่นอยู่ในคีย์ B minor ต้นฉบับจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าและเสียงแอคคอร์เดียนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆฝึกเล่นในรูปแบบกีตาร์โปร่ง ก่อนอื่น ให้เพื่อนๆตั้งสายให้อยู่ในคีย์มาตรฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราฝึกกันไปทีละวรรคนะครับ ดูแถบด้านล่างประกอบตามไปด้วยนะครับ วรรคที่หนึ่ง ใช้มือซ้ายอุดสายหก แล้วดีดสายหก ต่อไป สายหกสายเปล่า สายหกเฟสที่สองแล้วสไลด์ไปที่สายหกเฟสห้า แบบนี้นะครับ ต่อไป สายหกเฟสเจ็ด รวมกันช้าๆนะครับ วรรคที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆจับคอร์ด B minor นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดีดสายหนึ่งถึงสายหกพร้อมกัน ต่อไปใช้มือซ้ายอุดสายหนึ่งถึงหกแล้วดีดครับ ต่อไป ใช้นิ้วนางกดสายห้าเฟสเจ็ด นิ้วก้อยกดสายสี่เฟสเจ็ด ดีดแล้วสไลด์ทั้งสองนิ้วมาที่สายสี่สายห้าเฟสเก้า แบบนี้นะครับ ต่อไป ใช้นิ้วชี้กดสายสอง สาม สี่ในเฟสที่เจ็ด ทาบลงไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดีดพร้อมกันนะครับ รวมกันช้าๆนะครับ วรรคที่สาม ใช้นิ้วชี้กดสายหกเฟสห้า ใช้นิ้วนางกดสายห้าเฟสเจ็ด นิ้วก้อยกดสายสี่เฟสเจ็ด นิ้วกลางกดสายสามเฟสหก แล้วดีดพร้อมกันแบบนี้นะครับ ต่อไปใช้มือซ้ายอุดสายหนึ่งถึงหกแล้วดีด ต่อไป สายห้าเฟสที่สี่ ต่อไป ใช้นิ้วชี้กดสายหกเฟสสอง นิ้วนางกดสายห้าเฟสสี่แล้วดีดพร้อมกันครับ ต่อไป ใช้นิ้วชี้ กดสายหกเฟสห้า นิ้วนาง กดสายห้าเฟสเจ็ด นิ้วก้อยกดสายสี่เฟสเจ็ด นิ้วกลางกดสายสามเฟสหกแล้วดีดพร้อมกันแบบนี้นะครับ เล่นรวมกันช้าๆนะครับ ต่อไปวรรคที่สี่ ให้เพื่อนๆจับคอร์ด B minor นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดีดสายหนึ่งถึงสายหกพร้อมกัน ต่อไปใช้มือซ้ายอุดสายหนึ่งถึงหกแล้วดีดครับ ต่อไป ใช้นิ้วนางกดสายห้าเฟสเจ็ด นิ้วก้อยกดสายสี่เฟสเจ็ด ดีดแล้วสไลด์ทั้งสองนิ้วมาที่สายสี่สายห้าเฟสเก้า แบบนี้นะครับ ต่อไป ใช้นิ้วชี้กดสายสอง สาม สี่ในเฟสที่เจ็ด ทาบลงไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดีดพร้อมกันนะครับ รวมกันช้าๆนะครับ ต่อไปวรรคที่ห้านะครับ ใช้นิ้วชี้กดสายหกเฟสห้า ใช้นิ้วนางกดสายห้าเฟสเจ็ด นิ้วก้อยกดสายสี่เฟสเจ็ด นิ้วกลางกดสายสามเฟสหกแล้วดีดพร้อมกันนะครับ ต่อไปสายสองเฟสเจ็ด สายหนึ่งเฟสสิบ สายหนึ่งเฟสเก้า สายหนึ่งเฟสเจ็ด hammer on สายหนึ่งเฟสเก้า แล้ว pull off สายหนึ่งเฟสเจ็ด ต่อไปสายสองเฟสสิบ เล่นรวมกันช้าๆนะครับ วรรคที่หกครับ สายหนึ่งเฟสเจ็ด สายสองเฟสสิบ สายสองเฟสเจ็ด hammer on สายสองเฟสสิบ รวมกันช้าๆครับ ต่อไปวรรคที่เจ็ดครับ สายสามเฟสเก้า สายสามเฟสเก้า สายสามเฟสสิบเอ็ด สายสามเฟสเก้า สายสามเฟสสิบเอ็ด สายสองเฟสสิบ เล่นรวมกันช้าๆนะครับ ต่อไปวรรคที่แปดนะครับ สายสองเฟสสิบสอง สายหนึ่งเฟสเก้า สายสองเฟสสิบสอง สายหนึ่งเฟสสิบสอง สายหนึ่งเฟสสิบ สายหนึ่งเฟสเก้า สายสองเฟสสิบสอง เล่นรวมกันช้าๆนะครับ วรรคที่เก้าครับ สายสองเฟสสิบ สายหนึ่งเฟสสิบสองดีดแล้วสไลด์มาที่เฟสสิบสี่ แบบนี้นะครับ ต่อไป สายหนึ่งเฟสสิบสอง สายหนึ่งเฟสสิบ สายสองเฟสสิบสอง เล่นรวมกันช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆตามแท็บ ตั้งแต่วรรคที่หนึ่งถึงเก้าให้เพื่อนๆฝึกตามกันนะครับ